ສະບາຍດີ ມື້ນີ້ແມ່ນວັນອັງຄານ ວັนທີ สอง เดือน สิบเอ็ด พฤศจิกายน ปี สองพันยี่สิบเอ็ด มื้อนี้อาจารย์ khamphai จะมาพาพวกหลานไปเรียนວິຊາພາສາລາວ หัวข้อ มีว่าการประดิษฐ์หมวกด้วยกล่องนม ก่อนเราจะไปเรียนเกี่ยวกับการประดิษฐ์หมวกด้วยกล่องนม อาจารย์จะพาพวกหลานมาท่องเล่าบทกลอนกล่องนม พร้อมกัน พวกหลานฟังอาจารย์อ่านให้พวกหลานฟังก่อนเด้อ กล่องนมเปล่ากินแล้วหักษา แล้วเอามาเก็บไว้เฮ็ดหมวก มันสะดวกกันแดดกันฝน ใช้ได้โดนทนทานแท้ๆ อ่ะ เดี๋ยวนี้เรามาอ่านนำกัน กล่องนมเปล่า กินแล้วหักษา แล้วเอามาเก็บไว้เฮ็ดหมวก เกินสะดวกกันแดดและฝน ใช้ได้โดนทนทานแท้ๆ เอาเป็นจั่งใดให้พวกหลานเบิ่งแล้วก็อ่านอยู่เรือนเด้อ เอาเราไปข้อที่หนึ่ง การฟังและอ่าน การประดิษฐ์หมวกด้วยกล่องนม การประดิษฐ์หมวกด้วยกล่องนม ต้องมีอุปกรณ์ดังนี้ หนึ่ง เข็มหรือกิ๊บดำ สอง แล่นหรือเสือกฟาง สาม มีดน้อยหรือมีดตัด สี่ กล่องนมเปล่าขนาดกลาง ห้า เหล็กเจาะหรือเหล็กตะปูใหญ่ ขั้นตอนการเฮ็ดกล่องนมมีอยู่เจ็ดขั้นตอน ขั้นตอนที่หนึ่ง ตัดกล่องนม แผ่ออกและล้างให้สะอาดแล้วตากแดดไว้ สอง แต้มแบบแผนหน่วยหมวก ใบหมวก แล้วก็จอมหมวก ขั้นตอนที่สามแม่นตัดส่วนที่เป็นหน่วยหมวกห้าแผ่น ใบหมวกหนึ่งแผ่น และจอมหมวกหนึ่งแผ่น สี่ เจาะรูแผ่นหน่วยหมวก ใบหมวก และจอมหมวก ห้า ห้อยแผ่นหมวกห้าแผ่นที่เจาะรูไว้เข้ากันเป็นหน่วยหมวก หก ห้อยแผ่นจอมหมวกใส่หน่วยหมวก เจ็ด ห้อยใบหมวกใส่ทางด้านหน้าของหน่วยหมวก อ่า ต่อไปแม่นเราจะมาเรียนเกี่ยวกับอธิบายศัพท์ อธิบายศัพท์ เจาะ แปลว่าเฮ็ดให้สอดเป็นรู จอมหมวก แปลว่าบ่อนสูงอยู่สุดของหมวก ใบหมวก แปลว่าส่วนที่เป็นแผ่นยื่นออกมาจากทางหน้าของหมวก สี่ ห้อย แปลว่าเอาเข็มที่ใส่เลนหรือเสือกฟาง แล้วสอดหัดเข้ากัน เรามาเข้าข้อที่สาม อ่านแล้วเติมคำศัพท์หรือวลีใส่บ่อนว่าง วลีหรือคำศัพท์มีอยู่ห้า ห้าคำ มีล้าง มีห้อย มีจอม มีแต้ม มีเจาะ ตัวอย่าง ที่หนึ่ง แผ่นหมวก ใบหมวก และจอมหมวก หาเอาคำศัพท์หรือวลีห้าคำมาเติมใส่ จะเอาคำใดมาเติมใส่เพื่อให้ถูกต้องที่สุด ตัวอย่าง ข้อที่หนึ่งแม่น แต้ม แบบแผ่นหมวก ใบหมวก และจอมหมวก อันที่หนึ่ง หาเอาคำศัพท์หรือวลีมาเติมใส่ เพื่อให้ถูกต้องอยู่บ่อนว่าง กล่องนมให้สะอาด ข้อที่สอง รูปแผ่น หน่วยหมวก ใบหมวก และจอมหมวก ข้อที่สาม เอาหยังมาเติมใส่ แผ่นหมวกห้าแผ่นที่เจาะรูไว้ เข้ากันเป็นหน่วยหมวก ข้อที่สี่ ห้อยแผ่น และเอาคำศัพท์มาเติมใส่หน่วยหมวก เพื่อให้มันถูกต้อง ผ่านการเรียนมาฮอดนี้ก็หมดเพียงส่ำนี้ อาจารย์อยากให้พวกหลานจื่อได้เกี่ยวกับบทนี้เกี่ยวกับการท่องบทกาบกลอนกล่องนมเป่า สองแม่นการอธิบายคำศัพท์ สาม ແມ່ນການເອົາຄຳ ແລະ ວະລີແຕ່ງເປັນປະໂຫຍກ. ຕໍ່ໄປອາຈານຂໍອວຍພອນໄຊໃຫ້ພວກຫຼານຈົ່ງມີສຸຂະພາບແຂງແຮງ ປາສະຈາກໂລກໄພໄຂ້ເຈັບ ເພາະວ່າຊ່ວງນີ້ກໍເປັນຊ່ວງພະຍາດໂຄວິດ ສິບເກົ້າ ບໍ່ຢາກໃຫ້ພວກຫຼານອອກນອກ. ຖ້າວ່າຫາກມີຄວາມຈຳເປັນກໍຕ້ອງໃສ່ຜ້າອັດປາກ, ຖ້າຫາກບໍ່ຈຳເປັນກໍຢ່າອອກໄປ. ແລະ ອາຈານຢາກໃຫ້ພວກຫຼານໄປຊອກຫາຊື້ປຶ້ມພາສາລາວຊັ້ນປະຖົມປີທີສາມອອກໃໝ່ເປັນຫົວແບບນີ້ ແລ້ວກໍວິຊາຄະນິດສາດເປັນຫົວແບບນີ້.